เอาละค่ะ ถัดมาอีกที่หนึ่งคู่นะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าอิจฉาเหลือเกินนะคะ นั่นก็คือคู่ของกรีนอัษฎาพรนะคะ แล้วก็คู่ของธันวาสุริยจักรนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ คู่นี้น่ะคบกันมาถึง เจ็ด ปีแล้ว แต่ต้องบอกว่าเป็น เจ็ด ปีที่น่ารักมาก แล้วก็หลายคนลุ้นว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่นะคะ งานนี้พี่กรีนเองมีคำตอบแล้วค่ะ คบกันมาเป็นปีที่ เจ็ด แล้วนะคะสำหรับคู่รักอย่างพี่กรีนอัษฎาพรค่ะกับพระเอกหนุ่มนะคะธันวาสุริยจักรคบกันมานานขนาดนี้แถมทั้งคู่ก็ยังก้าวข้ามผ่านอุปสรรคด้วยกันมาไม่น้อยนะคะ หลายคนก็เลยลุ้นกันสุดๆค่ะว่าเมื่อไหร่กรีนกับธันวาเนี่ยจะมีข่าวดีกันสักที เจอตัวพี่กรีนทั้งทีค่ะก็เลยถามกันสักหน่อย ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ยังตอบชัดว่ายังไม่พร้อมตอนนี้ขอทำงานเก็บเงินกันก่อน แต่ก็ยอมรับนะคะว่าความรักแฮปปี้ดีแถมทางด้านของธันวาเองเนี่ยชอบโชว์เสน่ห์ปลายจวักให้ทานอยู่บ่อยๆอีกด้วยค่ะ
ก็ดีค่ะก็ดีค่ะ ฝั่งนั้นเขาก็ดีอยู่แล้วเหมือนคนแบบไม่เคยเห็นมุมทำอาหารของเขาอะไรเงี้ยพอคนเห็นก็เลยเหมือนแบบอุ้ยดูเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขาทำอาหารให้กินกินมาตั้งนานแล้วค่ะแต่อร่อยค่ะอันนี้ก็จริงๆอันนี้ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าอวยแฟนไม่ใช่นะแต่ว่าเขาทำเขาทำเก่งเขามีทักษะเขาก็รักที่เขารักในการทำอาหารมากๆกินชอบที่สุดจะเป็นพาสต้าค่ะเพราะธันวาจะทำพาสต้าเก่งแล้วเขาจะทำอาหารอิตาเลียนเก่งอะไรเงี้ยแล้วกินเป็นคนชอบกินเส้นกินแป้งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะทำพาสต้าซึ่งเขาก็จะทำแบบซอสนั่นซอสนี่ที่ทำที่กินชอบไม่สุดเลยก็จะเป็นผัดพริกแห้งก็ครบแบบนี้ไปเรื่อยก็ดีแล้วค่ะ
กินกดดันไหมถ้ามีคนถามเรื่องแต่งแบบมาบ่อยมาก
เอาจริงนี่ก็ถามมาเป็นปีแล้วนะ
เออ
ตอนนี้ก็คำตอบเดิมค่ะว่าก็ยังไม่แต่งค่ะแล้วถามว่ากดดันไหมมันไม่ได้กดดันเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นหน้าที่ต้องถามอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับเราสองคนเนี้ยสุดท้ายเราก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงยังไม่แต่งเนี่ยเพราะว่าเหมือนกันที่กินเพิ่งออกมาเป็นนักแสดงอิสระได้แค่สองปีมันเหมือนแบบเพิ่งเริ่มต้นทำงานจริงๆธันวาเองอ่ะก็เหมือนจะแบบได้ค้นพบแบบทางของตัวเองจริงๆเช่นเรื่องการทำอาหารเนี่ยก็เลยเหมือนแบบอยากจะทำทางของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนเราทั้งคู่ยังแบบมีเป้าหมายอยากจะทำอยากจะเก็บเงินอยากจะแบบไปเที่ยวยังอยากจะแบบทำตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันแล้วแล้วก็ลงตัวค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร